โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มสมาชิกนะครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีกลุ่มนะครับแล้วมียอดสมาชิกน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มนะครับเพื่อดันกลุ่มให้แข็งยิ่งขึ้นนะครับให้มีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราเข้ามาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนี้ครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับก็เลือกมาที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มกันเลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการนะที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในโซนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้ากลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับแล้วก็คัดลอกเลยนะครับ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้แล้วก็นำมาวางนะครับ ในโซนปริมาณนะครับเขาจะมีขั้นต่ำกับสูงสุดบอกคุณผู้ชมต้องการเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มไปกี่คนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อนี่ครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนำมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ เราก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปด้วยเนี่ยว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ของกลุ่มมาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่ไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับ เรามียอดจำนวนเงินไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเติมเงินไปนะครับก็จะมี QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับจะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยตรงนี้ก็สามารถมาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้นะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยเนี่ยก็นำสลิปมาแนบแล้วกดยืนยันนะครับ ต่อมาจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับและคริปโตนะครับ แล้วในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะครับมีอยู่ที่ 63 คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 163 คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยเนี่ยก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะแนะนำนะเพื่อนๆนะไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้ไปนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะถึง 5% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับ อันนี้ก็จะมีเราเลือกนะครับ2ตัวเลือกนะครับก็จะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ